ครับผมชื่อเด็กชายธนบดีศรีศรีสุริยะประพลนะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับมิลาโปรครับ
มิลาโปรเป็นยังไงครับ
อันนี้ เกี่ยวมันจะเขาจะให้กินเกี่ยวกับ ให้แบบเหมือนเป็นเม็ดๆเป็นแคปซูลครับ แล้วก็ให้กินคู่กับน้ำครับ กินไปพร้อมกันนะครับมันจะเป็นเม็ดสีขาวครับ เนี่ย
กินง่ายไหมครับ
เป็นง่ายมากเลยครับ แค่กินคู่กับน้ำครับ
กินวันละกี่เม็ดครับ
กินวันละสองเม็ดครับ ตอนเช้านะครับ แล้วก็เป็นซองๆนี่ให้กินให้กินตอนเช้าเหมือนกันนะใส่กับนม แล้วก็เขาจะมีขวดให้ใช่ไหมคะแล้วให้ใส่มาในขวด ให้เทนมลงใส่ แล้วก็ ตีตีให้แตก ให้มันเป็นละเอียดละเอียดอะ
ผงเป็นสีอะไรลูก รสชาติอะไรครับ
เป็นสีดำครับรสชาติจะออกหวานๆหน่อยอะ
เป็นเหมือนโกโก้ใช่ไหม
ครับ
กินแล้วได้อะไรบ้าง
กินแล้วจะสูงขึ้นตอนนี้ผมตตอนนี้ผมสูงร้อยสี่สิบตอนนี้ผมยังไม่ได้กินร้อยสามสิบแปดอยู่ แต่ตอนนี้ผมกินไปครั้งแรกหนึ่งเดือนผ่านไปผมผมสูงร้อยสี่สิบครับ
สูงขึ้นสองเซนใช่ไหมครับ
ครับ
รู้สึกว่ากินแล้วเป็นยังไงครับ อยากกินต่อไหม
กินแล้วรู้สึกแบบรู้สึกสูงขึ้นแล้ว เหมือนมันมันอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อแข็งแรงครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ